ได้เราถ่ายด้านหลัง
ก่อนอื่นต้อง ผมมาในภารกิจที่ท่านผบ.ตร.นะครับท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ได้ให้มาดูคดีสำคัญนะครับเนื่องจากว่าทราบว่าโครงการนะครับท่านได้ทำโครงการ เขาเรียกบ้านปันสุขนะครับซึ่งมี ความสัมพันธ์ ในประเด็นสำคัญที่มาโยงใยที่ให้ผู้ต้องหามามอบตัวนะครับก็เลยมาติดตาม ท่านได้ทำโครงการนี้เนี่ยเพื่อพี่น้องประชาชนที่ยากจนที่ไม่ติดยาเสพติดนะครับที่ยากจนอันที่สองก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของ ผู้นำศาสนานะครับที่จะร่วมกันช่วยเหลือ นะครับผู้ด้อยโอกาสที่ไม่มีบ้าน นะครับประเด็นที่3ก็คือเป็นเรื่องจิตอาสาทุกคนมาช่วยงานกัน นะฮะประเด็นสุดท้ายก็คือเพื่อความร่วมมือของชุมชนทำให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุข ท่านได้ทำโครงการนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่เป็นรองผบ.ก็ได้มีการก่อสร้างบ้านให้คนยากจนเนี่ยประมาณ30กว่าหลังแล้วนะครับ หลังละประมาณแสนกว่าบาทที่ถูกเพราะว่าทุกคนมาช่วยกัน นะครับ ประเด็นที่เราสามารถได้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยเนื่องจากว่า พวกจิตอาสานะครับก็ได้มีเครือข่ายโดยเฉพาะผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาร่วมกันผู้ต้องหานี่ก็เคยได้รู้จัก นะครับแล้วก็ได้สำนึกในความผิดที่ทำไปนะครับเขาก็รับสารภาพ ก็อยากจะมามอบตัว ก็ได้เครือข่ายเนี่ยนำมามอบตัว นะครับก็แรงจูงใจไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวอยู่ในสำนวนแล้วเขาก็รับสารภาพ นะครับ ที่เราเห็นยังไม่ติดนะฮะเดี๋ยวจะมีการตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจสารเสพติดเพราะเพิ่งมามอบตัว ครับ
เขาได้บอกไหมคะว่าทำกี่คนแล้วก็ยังไงบ้าง
อ๋อเขาอยู่คนเดียวอยู่แล้วครับเขาก็อยู่ในบ้านครอบครัวเดียวกัน นะครับน้องผู้หญิงที่มานี่ก็เนื่องจากว่ามาดูแลคุณแม่เพิ่งมาได้เดือนกว่า นะครับคุณแม่ป่วย ครับ